ในทุกวันนี้นะคะเราคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าในเรื่องของการนำเสนอหรือ Presentation หรือ Pitching นั้นเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะกอบด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่มีเรื่องของโควิด -19 หรือโคโรนาไวรัสทำให้โอกาสในการที่เราจะนำเสนออะไรออกไปอะค่ะมันมีขีดจำกัดมากยิ่งขึ้นนะคะจากเดิมเราสามารถใช้ระบบที่เราเรียกว่า face to face presentation ได้แต่ในทุกวันนี้ค่ะเราต้องใช้การนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์นะคะที่เราเรียกกันว่า virtual นั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ยถ้าเราจะต้องนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ที่เราเรียกกันว่า virtual นั้นมากยิ่งขึ้นในทุกวันนี้เราจะทำอย่างไรให้การนำเสนอผ่านจอสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะให้เกิดประสิทธิภาพและ Impact ผู้ฟังให้มากที่สุดนะคะในวันนี้ค่ะอาจารย์ออยเองมีหลักสูตรใหม่มาให้กับทุกท่านได้เรียนรู้กันโดยชื่อหลักสูตรนี้ก็คือ Professional Virtual Presentation ค่ะโดยในหลักสูตรนี้นั้นเราจะทำการเรียนการสอนกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นของอุโมงค์จนไปถึงปลายทางของอุโมงค์ค่ะจุดเริ่มต้นของอุโมงค์ในที่นี้คืออาจารย์อ้อยจะสอนให้ทุกท่านนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนในการสร้างคอนเทนต์ที่จะนำเสนอจากนั้นก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการสร้างพล็อตเรื่อง แล้วปลายทางคืออาจารย์อ้อยจะนำพาทุกท่านขึ้นไปสู่บนเวทีแม้เวทีนี้จะไม่ใช่เวทีที่เป็น stage ค่ะแต่เป็นเวทีที่อยู่หน้าจอกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เราสามารถใช้ body language หรือภาษากายที่จะสื่อออกไปให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อมั่นในสารของเราและเกิดความเชื่อมั่นในตัวของเรามากยิ่งขึ้นได้นะคะถ้าทุกท่านต้องการที่จะพัฒนาตัวตนและอัปเกรดคุณภาพชีวิตของตัวเองไปพร้อมๆกันรีบลงทะเบียนเลยนะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ